พัทธนิกนะครับ วันนี้พามาดูบอท บอท ที่ผม ชาร์จ power bank ไปด้วยนะ เพราะว่าสายชาร์จมันไม่พอเนาะ ใครที่ อยากจะต่อตรงนะครับ ต่อตรงสายชาร์จ หรือว่าอยากจะซ่อมสายชาร์จ ก็ทำแบบนี้ได้เลย สำหรับคนที่มีหัว USB อยู่แล้ว หัว USB ผมมีเยอะเลย นะครับ แล้วก็บอทก็ยังคงใช้ได้อยู่ หรือเปล่าวะ อ่ะ บอทยังใช้ได้อยู่ อ่า ก็คือบอทมันก็ยังใช้ได้ แล้วก็กระแสแอมมันก็มีนะครับ มือถือปกติกินแค่สองแอมป์อ่ะสองแอมป์ที่ไหนนะ มือถือปกติกินแค่ ยี่สิบ วัตต์นะ เห็นไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันกินไปที่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม แอมป์นะครับ มือถือปกติ อ่ะ อย่างเช่นตัวนี้นะ นี่ นี้เป็นคลิปต่อตรงเนาะ มันจริงๆมันกินไม่ถึงอ่ะ ว่ามันจะวัดไม่ได้นะครับ มันกินแค่สามวัตต์เอง สองวัตต์ อย่างมากก็สองวัตต์ อันนี้เครื่องบอทนะครับ ส่วนในนี้เครื่อง เครื่องบอทระดับสูงนะครับ นะ ตัวนี้เครื่องบอทระดับสูงมันก็เลยไม่มีต่อตรงเนาะ เพราะว่าถ้าต่อตรงเนี่ย โอ ที จี มันจะใช้ไม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่ โอ ที จี ดิ เขาเรียกว่าสาย USB นะครับ USB ที่ต่อกับคอมมันจะใช้ไม่ได้ เพราะมันเป็นบอทระดับสูง ไอ้พวกนี้เป็นบอทระดับต่ำนะครับ บอทระดับล่าง ที่แม้แต่ วี พี เอ็น ก็ยังนั่งงงกันหมดทั้งบ้านทั้งเมือง แต่วันนี้คีย์หลักนะ ก็สายชาร์จ ใครที่อยากจะต่อสายชาร์จก็ต่อด้วยมือได้นะครับ เพราะว่านี้ผมต่อจากบอทเนาะ ผมต่อมาใช้ อ่า สายชาร์จนี้ ถ้า ก็คืองบศูนย์บาทนั่นแหละ ถ้าพูดถึงเอาสายชาร์จเก่ามาใช้นะครับ สายชาร์จเก่าพวกเนี้ย เห็นไหม สายชาร์จเก่าแบบเนี้ยเอามาใช้ มันไม่ต้องใช้งบอะไรนะครับ ก็คือฟรีนั่นแหละ ใครที่แบบว่า เฮ้ย รู้สึกว่า USB ตัวนี้มันเสียอะไรอย่างเงี้ย ก็หักออกมาต่อเลย แล้ว ทีนี้ก็คือฟังก์ชันของมันเนี่ยจะเป็นของ USB อ่า USB micro เนาะ USB Type C นี่จะก็จะง่ายกว่านี้เหมือนกัน นะครับ USB Type C ก็จะง่าย ง่ายกว่านี้ คือง่ายกว่านี้นี่หมายถึง USB Type C รู้สึกว่ามันจะมาสี่สายเนาะ สี่สายแบบเนี้ย นะครับ แต่ว่าเราจะใช้แค่สองสาย ก็ใช้ได้แล้วนะ Type C นี่ก็ไม่ต้องอะไรมากมาย ใช้แค่บวกกับลบนะครับ บวกลบต่อเข้า อ่า ต่อเข้ากับตัวนี้เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ย เนี่ยครับ ต่อเข้าแบบเนี้ย เอาให้ดู เห็นไหม ก็ง่ายๆ ลองต่อดูครับ ผม ผมต่อไปแล้วมันใช้ได้ไง มันก็ปกตินะครับ ก็ใช้ได้ปกติ ส่วนหัวชาร์จพวกนี้ นี่ก็ เป็นหูฟังเนาะ หูฟังที่ผมซื้อมา นี่คุ้มนะ